ทางเรา Sandwish Media ไม่สนับสนุนการขับขี่รถอย่างผิดกฎหมายบนท้องถนน การแข่งขันบนถนนสาธารณะถือเป็นอาชญากรรม ผู้ชมควรใช้วิจารณญาณในการรับชม คำพูดที่ใช้เพื่อเสริมอรรถรสและความสนุกในการรับชมเท่านั้น อย่าไปลองมั่วซั่ว สามารถติดตามเราได้ที่ YouTube และ Facebook ของ Sandwish Media สะกดอย่างนี้ ถ้าดูจากที่อื่นคือคลิปก๊อปพวกก๊อปคลิปไม่เต็มนะ หรือเต็มก็คอมเมนต์ขอคลิปไม่ได้นะวัยรุ่น
ตัวละครสุดล่ำจากภาพยนตร์ชุด The Fast and the Furious รับบทโดยวินเบนซิน เฮ้ย วินดีเซลครับ บทตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นพระเอกร่วมกับ brian oconner ที่มี character มาดเข้มสุดเท่กับหุ่นล่ำบึก เป็นจุดเด่นร่วมกับรถที่เขามักใช้อย่าง American Muscle Car วันนี้เราจะพาคุณไปทราบถึงรถทุกรุ่นที่ Dom Toretto ใช้แบบรื้อกันมาทุกคันทุกภาคเลย Dodge Charger American Muscle Car กำลังสูงที่ดูเหมือนจะเป็นรถคันแรกที่เรานึกถึงทันที เมื่อพูดถึงตัวละครอย่าง Dominic Toretto แต่ฉากแรกของจักรวาล The Fast มันเริ่มขึ้นจาก Civic 3 คันนี้เลยครับ Honda Civic EJ1 บทบาทในหนังของมันคือ เป็นรถที่แก๊ง Toretto ใช้ทำมาหา drag กันเลยก็ว่าได้สำหรับสเปค เรามีข้อมูลสำหรับคันนี้มาคร่าวๆ คือชุดแต่งจาก Wiz GT Bomber Kit และ wing หลังจาก Veilside ล้อจาก Exit Neo ขนาด 17 นิ้ว และยางโยโกฮาม่า ถัดมาก็ยังเป็นรถสายญี่ปุ่นอยู่ คือ Mazda RX-7 FD3S ฉากแข่งรถในเมือง เราก็จะได้เห็นแก๊ง Toretto และครั้งนี้เขามากับ RX-7 ในหนังไม่ได้บอกสเปครถคันนี้ไว้ เราจึงขอเพียงไร่มนหาข้อมูลกันมา โดยที่รถคันนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องโรตารี่
เครื่องก็โรตารี่ ในเครื่องก็ลูกสูบหมุนทำไมเสียงเหมือนวางเจวะ
แต่รถคันนี้มากับ 13B REW พ่วงหอยมา2โข่ง Blow Off Valve Intercooler และท่อไอเสียจาก Bliss ภายนอกได้ชุดแต่งจาก Veilside Combat 2 ไฟหน้าใช้ของอเมมิยะ ล้อก็ของ Veilside Andrew Racing F และยาง Toyo T1 Proxes ภายในมีเบาะ Recaro พวงมาลัย Veilside เกจากอะไรไม่รู้
ส่วนเกจิน่ะอยู่วัด
ระบบไนตรัสที่เห็นในจอถึงแม้จะเป็นแค่ prop แต่ก็อ้างอิงจากของจริงคือชุด Sneaky Pete จาก NOS นั่นเองครับ หลังจากดอมเอารถไปซ่อนในที่จอดรถ คันนี้ก็โผล่มาให้เห็นแวบๆในบางฉาก และพอเปิดประตูโรงรถ เราก็จะพบกับ Dodge Charger RT ปี 70 สีดำดุคันนี้ ในเรื่องดอมเล่าว่าเขาทำรถคันนี้กับพ่อ มันมีกำลังมากถึง 900 แรงม้า และวิ่ง quarter mile ได้ใน 9 วินาทีพอดี และที่โดดเด่นที่สุดในฉากก็คือ เครื่องยนต์ Chrysler 392 Hemi อธิบายสั้นๆว่ารถยนต์ในอเมริกันถูกผลิตขึ้นโดยผู้ผลิต 3 ค่ายใหญ่ คือ General Motors หรือ GM ผลิตรถยนต์ยี่ห้อ Buick Cadillac Chevrolet GMC Fiat Chrysler Automobile หรือ FCA ผลิตรถอย่าง Chrysler Dodge Jeep Ram และสุดท้ายคือ Ford มี Ford กับ Lincoln รถยนต์ในค่ายเดียวกันก็มักจะมีการแชร์ part แชร์แพลตฟอร์มกันอย่าง Charger ปี 1966 ถึง 1978 จะถูกสร้างบน B Platform หรือที่เขามักเรียกกันว่า B Body รถที่ดอมขับหลายคันที่อยู่บนแพลตฟอร์มนี้ครับ ส่วนเครื่องยนต์จะสามารถยกจากรุ่นที่ใหญ่กว่ามาวางได้เหมือนกัน โดยความหมายของ Hemi นั้นย่อมาจาก Hemi Spherical ที่แปลว่าครึ่งวงกลม คือด้านบนของห้องเผาไหม้ปกติจะเป็นแบบแบนหรือไม่ก็เฉียงนิดหน่อย แต่แบบ Hemi จะเป็นเว้าแบบนี้เลยครับ เหมือนถ้วย ข้อดีคือทำให้ใช้วาล์วที่ใหญ่ขึ้นได้ และลดการสูญเสียความร้อน รถของดอมจะวาง supercharger ไว้บ้าน
บ้านใครเลยเฮ้ย
รถของดอมจะวาง supercharger ไว้ด้านบนเพิ่มขึ้นไปอีก Blower อันบะเอกรถคันนี้โผล่มาอีกทีตอนฉากสุดท้าย ที่ไล่กระทืบจอห์นนี่ทราน แล้วก็มาจอดเทียบกับซูปรากลายเป็นฉากในตำนาน ไบรอันเอากุญแจรถซูปราให้ดอม เพราะเขาติดหนี้รถ 10 วิอยู่ เป็นฉากจบของภาคนี้นี่เอง จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี ถ้าคุณได้นั่งดูเครดิตจนจบ จะมีฉากแถมมาให้ด้วย โดยตอนนี้ดอมหนีลงใต้มาไกลถึงเม็กซิโก และขับ Chevrolet Chevelle SS สีแดงไม่รู้ซูป้าหายไปไหนแล้ว คิดว่าแกน่าจะร้อนหัวกระบาล เลยหารถที่มีหลังคามาขับดีกว่า ตัวละคร Dominic ไม่ได้ปรากฏตัวใน Too Fast Too Furious แต่กลับมาอีกทีใน End Credit ของ Tokyo Drift และหลังจากที่เราได้ประติดประต่อบวกกับที่หลาย ๆ ท่านคอมเมนต์เข้ามา ก็พอจะจับต้นชนปลายได้ถูกในคลิปนี้ เลยจะขอเล่าตามไทม์ไลน์ Fast แล้วกันนะครับ ถ้าดูในหนังใหญ่ ภาคต่อไปคือภาค 4 ซึ่งเปิดมาทั้งดอม เลตตี้ ฮาน กับตัวละครใหม่อย่าง ทีโก้กับริโก้จะอยู่กันในโดมินิกัน เพื่อที่จะเชื่อมช่องว่างไทม์ไลน์เลยมีหนังสั้นชื่อ Los Bandoleros ออกมาในปี 2009 ครับ เรื่องนี้ป๋าวินดีเซลกำกับกับ produce เองเลย เนื้อเรื่องเราไม่เล่าแล้วกัน เดี๋ยวจะหาว่า spoil เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากดูฉากแข่งรถ ฉากแอคชั่น มันไม่มีอะไรแบบนี้ให้ดูครับ เพราะครึ่งเรื่องแรกเป็นการเล่าว่าตัวละครแต่ละตัวเจอกันได้ยังไง และทำไมภาค 4 เขาถึงไปปล้นน้ำมันกัน ส่วนอีกครึ่งเรื่องก็เป็นฉากสวีทของดอมกับเลตตี้ ถึงอย่างนี้ก็มีรถที่น่าพูดถึงอย่าง Pontiac Bonneville Convertible คันเบอร์เริ่มเลย ภาค 4 เปิดด้วยฉากปล้นน้ำมัน และรอบนี้ดอมขับ Buick Grand National หลังจบงานแต่ละคนก็แยกย้ายกันไป ดอมไปอยู่ที่ปานามา และยังใช้ Chevelle SS ซึ่งคาดว่าจะเป็นคันเดิม ในตอนนี้นี่เองที่มีอาโทรมาบอกเรื่องเลตตี้ ดอมกลับมาที่บ้าน และฉากนี้จะเห็น Charger จากภาคแรก ซึ่งเลตตี้เป็นคนเก็บกลับมาซ่อมให้ครับ พอดอมสืบจนรู้เรื่องแล้วว่าคนที่คว่ำรถเลตตี้คือลูกน้องของบรากา เลยต้องการหาทางเข้าใกล้ตัวคนร้ายมากขึ้น ดอมทำสีรถชีเวลใหม่ให้กลายเป็นสีเทา และใช้แข่งคัดตัวจนได้ไปวิ่งข้ามพรมแดน ฉากสุดท้ายคือระเบิดตูม ตอนช่วงแลกเปลี่ยนกับบรากา ในจังหวะชุลมุน แกก็ขับ WRX ไปครับ ซึ่งตำรวจคิดว่าหนีข้ามพรมแดนไปแล้ว แต่จริงๆ แกกลับบ้านมาซ่อม Charger จนเสร็จ ทั้งสองคนขับรถไปจับบรากาที่เม็กซิโก แต่ขากลับทางอุโมงค์มันแคบจัดเปลี่ยนเลนไม่ได้แล้ว
ยืมรถหน่อย ยืมรถหน่อย
เปลี่ยนรถเลยแล้วกัน และรถที่แกกระโดดไปคือ
เอามานี่
Camaro RS 428 หรือมักถูกเรียกว่า F-Bomb Camaro สำหรับรถคันนี้แตกต่างจากคันอื่นๆในแฟรนไชส์คือ มันเป็นรถที่ดังมาก่อนจะเข้ามาอยู่ในหนังอยู่แล้ว เพราะถูกสร้างขึ้นโดยเดวิด ไฟรเบอร์เกอร์และมันมีกำลังมากถึง 1,500 แรงม้า ทางทีมงานเลือกใช้คันนี้เหมือนเอาใจชาว hot rod ไปด้วยครับ ส่วนผมนี่ต้องบอกเลยว่าเพิ่งรู้ตอนนี้เลยว่ามันไม่ธรรมดา Charger ปรากฏให้เห็นอีกครั้งในตอนจบของภาค 4 และตอนเริ่มของภาค 5 ซึ่งคันนี้ไม่มีที่มาที่ไปครับ พอถ้าตามเนื้อเรื่อง Charger คันสุดท้ายของดอมมันชนเละในอุโมงค์ไปแล้ว และไบรอันไปเอารถใครมาขับ ถึงอย่างนั้นรถที่ดอมใช้ขับมาจนถึงริโอเดจาเนโรก็ยังเป็น Charger ซึ่งจะเป็นคันเดียวกับภาคก่อนหรือไม่ อันนี้เราก็ไม่มีข้อมูลยืนยันครับ และเขาขับ Corvette Grand Sport Stingray โดยเป็นรถที่ปล้นมาจากรถไฟก่อนจะบินลงหน้าผาไป ส่วน Charger คันเดิมยังมาหลอกหลอนให้เห็นอยู่ตอนไปแข่งกินรถกับเจ้าถิ่นในบราซิล และเขาบอกว่ามันยังไม่เคยกินฝุ่นของใคร ส่วนฉากสุดท้ายคือโดนฮอปชนเละไปเลย Dodge Charger RT จากยุคใหม่มาอยู่ในหนัง Fast ครั้งแรก คือในเวอร์ชั่นของรถตำรวจครับ ซึ่งในคลิปที่แล้วเราเข้าใจผิดว่าเป็นคันเดียวกับที่เอาไปลากตู้เซฟ ตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ Charger ที่ใช้ลากตู้เซฟคือ SRT8 จากปี 2010 ครับ และปิดภาค 5 ไปด้วย Challenger SRT8 เกร็ดเล็กน้อย SRT คือเวอร์ชันอัปเกรดของรถใน Chrysler คือรถอย่าง Jeep ก็มีเวอร์ชัน SRT ได้เหมือนกัน และภาคหลังๆ Dodge ก็เข้าเป็น partner ของ Universal อย่างเต็มตัว ดังนั้นในหลายๆฉากมันก็เหมือนโฆษณารถไปด้วย
ตามกันด้วยนะ こんにちは。
บอกเลยว่าอย่างนี้เห็นบ่อยจัดๆ
มันต้องโฆษณาเลยเดี๋ยวฟาสดิ
สำหรับฉากไล่ล่าชอลในคลิปที่เราบอกไปว่าเป็น M5 ใช่ไหมครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านที่คอมเมนต์เข้ามาว่ามันมีฉากที่ฮอปพูดอยู่ว่าคันนี้มันเป็นเครื่อง V8
ไม่ใช่โหลโหลเครื่องนั้นนะ twin turbo เครื่อง V8 550 แรงม้าเลยนะไอ้หนู
ซึ่งก็จริงด้วยครับ เพราะ M5 เป็น V10 รถที่ใช้ตอนนี้จึงน่าจะเป็น 550i ก็ต้องขอบคุณมาด้วยหน้าที่นี้ครับ คลิปเราข้อมูลตรงไหนผิดตรงไหนพลาด ก็พิมพ์มาบอกกันได้เลยครับ เรายินดีอย่างยิ่งที่จะแลกเปลี่ยนกับทุกคนสำหรับ Charger Daytona คันนี้ ก็ขอยกให้เป็นพระเอกประจำภาคไปเลย ช่วงปลายปี 60 เข้า 70 การแข่ง NASCAR กำลังดุเดือดเข้มข้น รถของ Ford และ Chevy ทำผลงานได้อย่างเหนือชั้น และแบรนด์ลูกพี่ลูกน้องของ Dodge อย่าง Plymouth ก็ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ Charger ถึงมันแข็งแกร่งบนทางตรงแค่ไหน แต่การวิ่งในสนามมันกลายเป็นรถที่คุมไม่อยู่ ทาง Chrysler เลยมอบหมายให้วิศวกรจรวดจอห์น พอยเตอร์ ใช่ครับ ตอนนั้นเขามีแผนกเกี่ยวกับจรวดด้วย บ้าบอสุดๆ ผลที่ได้คือ รถแข่งหน้าตาแหวกขนบธรรมเนียม แต่สิ่งที่มันถูกสร้างมาให้แหวกจริงๆนั้นก็คือแหวกอากาศครับ และมันได้ผลจริงๆด้วยครับ เนื่องจากด้วยกติกาของ NASCAR ที่กำหนดขั้นต่ำการผลิตไว้ที่ 500 คัน จึงเป็นที่มาของ Charger Daytona 500 คันแบบนี้บอกเลยว่ามันโคตรแร และความจริงคือโดยเหตุผลที่มันได้เปรียบในสนามมาก ทางผู้จัด NASCAR เลยเพิ่มจำนวนการผลิตเป็น 1,500 คันในปีต่อไปนั่นเอง รถอีกคันที่มาในทรงเดียวกันก็คือ Plymouth Superbird กลับไปที่ Fast 6 คันนี้ถูกใช้ตั้งแต่ฉากที่แข่งกันเลตตี้ และฉากรถถังที่เขาหักรถเข้าชนที่กั้นทาง แล้วบินไปรับเมียกลางอากาศ ว้าวโม้จริงๆ ส่วนฉากเครื่องบินครั้งนี้เป็น Charger SRT-8 จากปี 2012 แล้วเขาไปเอารถมาจากไหน นี่มันในกองทัพไม่ใช่เหรอ คำตอบคือสปอนเซอร์ครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังได้ซีนกระโดดทะลุเครื่องบินออกมาอีกด้วย แต่กลัวว่ามันจะเท่เกินไป ผู้กำกับเลยสั่งให้กลิ้งสักหน่อยก็แล้วกัน ฉากจบที่ 1327 บ้านดอม จะเห็น Plymouth Barracuda จอดอยู่1คัน และมันคือรถคันเดียวกับที่ดอมใช้ขับไปนู่นไปนี่พาเลตตี้ไปเที่ยว และใช้แข่งใน Race War ในภาค 7 ด้วยครับ ดอมไปโตเกียวหลังจากบ้านโดนระเบิด ตรงนี้คือจุดเชื่อมต่อกับตอนจบของโตเกียวดริฟต์ ฉากนี้จะมากับ Plymouth Road Runner สีเทาพร้อมเพลงประจำตัว
Down.
ในฉากงานศพของฮานก็ยังเห็น Road Runner แต่เป็นสีส้มนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกรอภาพกลับไปหน่อยดิ มี R32 ด้วยนี่หว่า เดาว่าเป็นรถของไบอันนะครับเนี่ย อ่ะ ไปไล่ล่ากันต่อครับ แล้วก็ตามสภาพ Charger คันนี้ในเรื่องบอกว่าเป็นการตัดต่อพันธุกรรมระหว่างคันนี้ กับคันนี้ แต่เราว่ามันดูออกไปทางรถแข่งบาฮามากกว่า ซึ่งรถที่ใช้ถ่ายทำก็เป็นรถที่สร้างขึ้นมาใหม่ทั้งคัน มีแค่กระดองของ Charger เท่านั้นที่ถูกเอาไปใช้ครับ และเชื่อว่าหลายท่านที่ดูหนังเรื่องนี้แล้ว ยังอาจจะสงสัยอยู่ว่ามันคือเกียร์อะไร คือที่เราไปสืบมามันคือ shifter ของ Sidewinder ครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันใช้สายเคเบิล อันนี้เราก็งงเหมือนกัน ซึ่งใช้กับเกียร์ออโต้สำหรับคันนี้แกก็ได้สาธิตประสิทธิภาพของโรเคสขับรถลงเขาไปเลย และในขณะที่เพื่อนขับซุปเปอร์คาร์กันในอาบูดาบี แกก็ไม่ลืมที่จะเอาใจสปอนเซอร์กับฉากนี้ครับ แกขับ Charger ปี 2015 ไปเลย ผลปรากฏว่าระบบตาเทพมันดันอยู่ในรถ แล้วรถดันไปอยู่กับเจ้าชาย แล้วเจ้าชายดันเอาไปจอดไว้บนตึก ความพิเศษของคันนี้คือทั้งโลกมีอยู่แค่ 7 คัน ตัวถังเป็นวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ และไฟหน้าฝังเพชร 440 เมตร สเปคคร่าวๆ คือมันได้เครื่องจากรูฟ เครื่อง 6 สูบแถวนอนขนาด 3.7 ลิตร กำลังสูงมากถึง 780 แรงม้า เร่ง0ถึง100 ได้ใน 2.8 วินาที และได้ฤกษ์ปลดปล่อยจอมพลังแล้ว ฉากนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ประจำภาคเลยครับ เผ็ดร้อนไปตามๆกัน ส่วนรถที่ใช้ถ่ายทำก็ไม่ต้องตกใจ เพราะเขาไม่ได้เอาไฮเปอร์คาร์มูลค่า3,400,000 เหรียญมาปู้ยี่ปู้ยำแน่นอน เพราะได้รับความร่วมมือจาก W Motor เหมือนผู้ผลิตเดินมาสะกิดไหล่ว่า คุณกำลังประสบปัญหากับการลด cost อยู่หรือไม่ ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเราให้ใช้โมเดลเดียวกันได้ และเปลี่ยนวัสดุเป็นไฟเบอร์กลาสเพื่อใช้ในการถ่ายทำนั่นเอง Charger ถูกใช้อีกรอบ คันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าใช้คุ้มมากเลย เพราะนอกจากจะเอาไปชนกับชอแล้ว ยังเอาไปบินชนเฮลิคอปเตอร์ด้วย แต่เหมือนจะวืดนะครับ เดี๋ยวเอาแล้วเอากระเป๋าไว้แขวนตอนไหนวะ ฉากสุดท้ายของภาค 7 เชื่อว่าเป็นฉากที่กินใจหลาย ๆ ท่าน ไบรอันจะขับ Supra สีขาว ซึ่งเป็นรถของ Paul Walker ด้วย การจะหารถที่มาจอดคู่กันแล้วดูทัดเทียม และไม่เด่นกันจนเกินไปไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สุดท้ายก็มาจบที่ Charger Maximus คันนี้นี่เอง ซึ่งเป็นผลงานระดับ Handcraft เฉพาะ body ก็ใช้เวลาในการทำมากถึง 16,000 ชั่วโมง แต่ความสวยงามที่ออกมานี่คือระดับงานศิลปะ ถ้าทำสีทับงานระดับนี้มันจะน่าเสียดายไปหน่อย เลยปล่อยให้เห็นสีของวัสดุกันเลยครับ ปิดภาค 7 ไปอย่างสวยงามประทับใจ The Fate of the Furious เปิดตัวด้วย Chevrolet Impala Sport Coupe สีแดงสดคันนี้
ไหนไหนคันไหน
คันนี้คันนี้
คันไหนวะคันไหนวะ อ๋อ
แล้วทำไมมันต้องแข่งรถนะ รถที่ขับคือ Chevrolet Freeline ภาคนี้ต้องบอกว่าเป็นภาคที่ผมดูไม่รู้เรื่องจริงๆครับ พอเลิกสนใจเนื้อเรื่องไปแล้ว แต่รถสวยๆก็ยังเยอะอยู่ อย่าง Challenger SRT Demon คันนี้ กับอีกคันที่ไม่พูดถึงก็คงจะไม่ได้ คือ Plymouth GTX และคันสุดท้ายเป็นคันอื่นไปไม่ได้นอกจาก Charger เวอร์ชั่นตะลุยหิมะ โฮโฮโฮ ใครจะคิดว่าจากปล้นเครื่องเล่น DVD มันจะถึงขับรถชนเรือดำน้ำ เห็นฉากนี้เข้าไปกลัวลุงแถวบ้านจะแบนไม่ให้รถคันนี้ขับในประเทศไทยเหลือเกิน ส่วนในภาค 9 นี้ขอไม่บอกว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แต่จะขอเชิญชวนไปดูพร้อมกันในโรงภาพยนตร์ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เพราะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ รอเขาประกาศอีกทีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี
ไงได้ข่าวว่ารอหนังเข้าอยู่เหรอ
ฮะ เฮ้ยนายทุนเขากลัวเจ๊งน่ะเขาไม่กล้าเข้าโรงสักทีนึง กินลอเกอร์
โอ้โอ้กอดปลอบใจ
แม่งใครปล่อย fake news ว่าฉายต้นปีวะ